ท้องผูกเรื้อรังพอรู้ว่าท้องผูกอะ่ะก็จัดยาระบายไปเลยจ้ะมันก็ถ่ายออกนะแต่ถ้าวันไหนอะ่ะถ้าเราไม่ได้กินยาถ่ายอะ่ะมันไม่สบายตัวสุดๆมันจะอึดอัดมนวนๆวลแน่นท้องคือไม่สบายตัวสุดๆเลยหนักเข้าหนักเข้าติกยาระบายแถมดื้อยาไปอีกพอกินเข้าไปอะ่ะก็ไม่เห็นมีผลอะไรเลยยาระบายอะ่ะ มันช่วยที่ปลายเหตุมากๆแถมมันยังทําให้ระบบลาไส้ระบบขับถ่ายของเราอ่ะรวนมากๆคุณหมอเลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ปล่อยไปไม่ได้แล้วนะต้องทานไฟเบอร์จากใยอาหารให้เยอะให้เพียงพอที่จะเข้าไปปรับสมดุลในลําไส้ของเราได้ซึ่งการขับถ่ายที่ดีอ่ะเป็นพื้นฐานของการมีสุขภาพที่ดีเลยนะพี่ว่าพอเรากินอะไรเข้าไปอ่ะมันก็ขึ้นอยู่ที่ลำไส้ว่าจะดูดของดีหรือของเสียเข้าไปตามหาไฟเบอร์ดีๆที่ปลอดภัยมานานมากสุดท้ายอ่ะก็ได้มาเจอยันฮีเวบตี่มิกพลัส ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไฟเบอร์ของยันฮีกินง่ายๆแค่2เม็ดหลังอาหารเวลาสามมื้อเหมือนเราได้ไฟเบอร์จากผักไปสิบกโลเลยนะพี่พูดจริงๆเลยนะที่พี่กล้ากินอ่ะเพราะเป็นผลิตภัณฑ์จากยันฮีเพราะฉะนั้น เรามั่นใจในเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยแน่นอนยันฮีเวจีมิพลาสกระปุกเนี้ยผ่านการคิดค้นและวิจัยโดยทีมผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้โดยเฉพาะเขาเห็นคนไข้มานักต่อนักแล้วอ่ะเขาก็เลยคิดค้นยันฮีเวจีมิพลาสตัวนี้ออกมาสําหรับคนที่มีปัญหาท้องผูกลำไส้รวนแบบพี่พี่กินยันฮีเวจีมิพลาสติดต่อกันมา3เดือนละมีภายนอกก่อนผิวพันธุ์พี่เป็นไง สดใสขึ้นมากเลยค่ะเรื่องระบบขับรรถ่ายชนะเลิศมากเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพึ่งยาระบายเลยทุกเช้าอ่ะเข้าห้องน้ําขับถ่ายเป็นเวลาไม่ต้องทนปวดบิดเพราะริดยาระบายไม่ต้องเขินอายเวลาปวดถ่ายกับปิดกระปอยอีกแล้ว